สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ มีพี่น้อง FC หลายท่านก็ สอบถามมาอยู่ครับผมเลขล่างของแม่ชัยนาทครับพี่น้อง งวดว่างหันเพิ่นให้ เด่น4กับ5ครับผมครับเด่น4กับ5เพิ่นก็ว่าเพิ่นมัก4ครับพี่น้องเนาะ ครับแต่ว่าเพิ่นจับคู่บ่เข้าแต่ว่าเลขเด่นเพิ่นน่าสนใจครับพี่น้อง รวมไปถึง เลขดับล่างครับผมครับงวดว่างหันเพิ่น ดับอยู่เด้อครับพี่น้องดับล่างก็อยู่ครับ แต่ว่าเลขบน สูตรยอดฮิตครับพี่น้องเนาะบ่มาตามนัดครับผมงวดว่างหัน4 5 6บ่มาครับ เอาในคลิปนี้ครับผม ไปเบิ่งเลขล่างนำกันครับพี่น้องว่าเพิ่นเด่นตัวใดดับตัวใดครับผมครับพร้อมกับเลขเพิ่นจะมาจับคู่ให้พร้อม กับแม่ชัยนาทเด้อครับพี่น้องแม่ชัยนาทครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับแม่ ครับเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณแม่ชัยนาทเด้อครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์อูน้ำชัยเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลขแม่ชัยนาทกันเลยครับ
ฮัลโหลจ้า
ครับแม่กลับจากโรงพยาบาลยังครับผม
กลับมาแล้วจ้า
อ๋อเป็นอะไรแม่ครับผม
ไอ้ลูกสาวเพิ่งคลอดลูกใหม่ไง
อ๋อครับผมครับ
เพิ่งได้หลานเพิ่งได้มีหลาน
ไป <laughs> ครับครับ <laughs> ยินดีด้วยครับผมดีใจด้วยครับผม
จ้าจ้า
ครับ คลอดวันไหนแม่ คลอดวันนี้
คลอดเมื่อวันที่22อ่ะ
ครับ
เพิ่งได้ 5 วัน
อืม ครับขอโทษนะแม่ได้กี่กรัมกี่อะไรครับผม
ได้3 โล 3 โลจุด เท่าไหร่ไว้คนเล็ก
<laughs>
จุด 3หรือ5นี่เนี่ยจุด5
3.5โอ้ครับผมโอ้แข็งแรงแข็งแรงครับ เอาพอดีเลขล่างงวดเมื่อกี้ครับผมเห็นแม่เด่น4กับ5แม่ชอบ4 4มาจริงๆ แล้วไอ้เลขดับก็เอาอยู่นะแม่ เอาไม่อยู่แค่0บนอย่างเดียวนอกนั้น ก็ดับหมดเลย
จ้าจ้า
ครับเอาเหมือนเดิมแม่เอาเหมือนเดิม เลขบนอาจจะมาอีกก็ได้งวดนี้ เลขล่างก็เหมือนเดิมครับผมเลขดับด้วย ครับ ลองดูครับผม
เลขดับล่างก็มี51 จริงๆมันก็เป็น3ตัวนึงแต่ไม่อยากให้ตัว3นะเดี๋ยวมันหลอยมาอีก <laughs> เอาแค่5กับ1
5กับ1ดับล่าง
จับบนก็5
ดับบน5ครับผม
เลขเกิดก็ ให้ไปชุดหนึ่งเอาแค่6 7 8
อันนี้คือบนเลยแม่
บน มัน
เด่นบน6 7 8
แต่อีกสูตรหนึ่งมันก็8 8 9 0
อีกสูตร890ครับ
ต้องมีให้เห็น1 ตัวหรือ2 ตัว
ต้องมีให้เห็นครับผม จะกอดคอกันไหมแม่ จะจับคู่กันไหม2สูตรนี่
มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ กอดคอกันก็คือ86 87ที่ชอบ
อ๋อ86 87ครับ86 87ที่ชอบ อันนี้บนแม่ชอบประมาณนี้เหรอครับผม
จ้ะ เพราะถ้าวิ่งก็วิ่ง ก็น่าจะวิ่งตัว8นะบนนะชอบ8เพราะมันเด่นอยู่8
มันสองสูตรมันชนกันนะครับผม
จ้ะ
วิ่งบน8ครับผม เนี่ยครับพี่น้อง มาที่เลขล่างครับผม
เลขล่างก็6กับ5น่าจะมาตัวหนึ่ง
6กับ5ครับ6กับ5น่าจะมาตัวหนึ่ง
แต่ชอบ6ก็เพราะ5มันดับเนาะ
ใช่ <laughs> อ๋อแม่ดับล่าง5มันก็เหลือ6มันก็เหลือ6เด่น6 6 6นี่6อะไรดีครับแม่
<laughs> มันก็ มีหลาย6เนาะมันมี ก็เอาไปจับกับของหนูน้ำสมายก็ได้
หนูน้ำสมายมี8
แต่
04
นั่นแหละ
ก็จะได้68 60 64เด้อครับพี่น้องครับผมหนูนำทิพย์กับ ลงไปแล้วครับพี่น้องเนาะ เก่ามาเชียร์ลงไปแล้วครับผม
รู้จักในนามรู้จักแต่ในนามหนูน้ำสมัย
ลงไป อ๋อครับผม ตัวเลขเดียวกัน
ใช่
หนูน้ำสมายแล้วก็อาจารย์มอมแมมครับผม สองคนนี้
มันมีหลายสูตรอยู่เนาะ
ครับ
แต่ที่มันเดินดีก็สูตรที่เดินดีอยู่ก็บนก็6 7 8นั่นแหละ
สูตรนี้เดินดีครับผม6 7 8ถ้าเป็นสูตรอีกสูตรหนึ่งมันก็จะเป็น3 4 5ครับผม
ใช่
แต่ว่ามันหลุดไปงวดเมื่อกี้นี่มันลงล่าง
แต่มันฮิต แต่มันก็มีอีกสูตรหนึ่งนะการมาเชียร์มันชนกันหลายหลายด้วยนะมัน2 3 4เนี่ยมันชนกันหลายสูตรด้วยนะ
2 3 4โอ้พูดถึงเลขล่างใช่ไหมแม่นี่
อันนี้ก็สูตรอันนี้มันก็สูตรบนเหมือนกันนะ
อ๋อสูตรบนโทษทีครับ2 3 4ก็บนเหรอครับ
มันก็บนนะมันก็มากันอย่างมันก็มากันอย่างละตัวบางทีเนาะ
เอางวดที่แล้วมันสูตรที่ได้2 3 4นี้ได้อะไรแม่งวดที่แล้ว
012
โอ้มันก็มา0ครับ แม่มีหลายสูตรเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวลองเบิ่ง ลองใส่สูตรนี้เบิ่งครับผม678กับ890นี่ครับ
แต่นั่นแหละที่ชอบประจำก็678นั่นแหละ
ครับผม สูตร678น่าจะมีให้เห็นครับผม กอดคอกันมาอีกครับพี่น้อง ลองดูครับ แต่ว่าเลขล่างนี้ก็ งวดที่แล้วน่าจะชนกับ หนูน้ำครับผมงวดนี้ไม่ชนลองจับคู่กันดูครับผม งวดนี้ไม่ชนงวดที่แล้วน่าจะชน4กัน ครับ เอาพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเด้อครับพี่น้องเลขแม่ชัยนาทครับผมตามให้พี่น้อง FC แล้วครับผม เอาแม่ก็มาเชียร์ก็จะรบกวนแม่เท่านี้เด้อครับผม ก็เลี้ยงหลานใช่ไหมแม่วันนี้
จ้า จ้า
<laughs> ครับผมครับ เลี้ยงหลานครับผม เอา งวดนี้ก็ขอให้ได้โชคได้ลาภไปด้วยกันครับแม่
จ้า
ครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
เอาครับพี่น้องครับผมกับเลขแม่ชัยนาทถ้าจะบอกไปแล้วเพิ่นอาจจะมีหลายสูตรเด้อครับผมครับ เอามาเบิ่งที่เลขเด่นก่อนเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวจะค่อยว่ากันเลขดับครับผมครับ เด่นบน678ครับผมสูตรแรกแล้วก็สูตร2กับ890ครับ ชน8ได้อครับพี่น้อง2สูตรนี้ครับชน8ครับผม ชน8ครับ
รางวัลบ่จ้า
อ๋อไม่ได้เอาแล้วครับผม
เอาไว้จากชุดบ่จ้า
ครับ ครับไม่ได้เอาแล้วครับผม เพราะแม่ค้ามาขายลอตเตอรี่ครับเอา ชน8ครับพี่น้องเนาะสูตร1ได้678สูตร1ได้890ครับ วิ่งบน8ได้อครับพี่น้องเพราะว่าชน2สูตร8จับคู่ครับผม86กับ87ครับผม เพิ่นมักสูตร678ครับผมเพื่อกอดข้อกันครับ ส่วนเลขดับบนก็คือหาครับพี่น้องเนาะคือหาครับ แล้วก็เลขล่าง5กับ6เด้อครับพี่น้องงวดนี้เด่น5กับ6ครับ แล้วก็จับคู่ กับหนูนำครับพี่น้องเนาะกับหนูนำทิพย์ครับผมก็คือ804ก็จะได้68 60 64ครับพี่น้องเอาพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผมสำหรับเลขดับล่างคือ5กับ1ครับพี่น้องงวดว่างหันเพิ่นดับอยู่เด้อครับผม3ตัวดับอยู่เดี๋ยวจะมีของเก่ามาเทียบให้พี่น้องเบิ่งนำครับท้ายคลิปนี้ เก่ามาเชียร์ขออวยพรให้พี่น้องพี่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยแล้วเงินไปนำกันครับในงวดวันที่1 ธันวาคม 66สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ